ก่อนนะ ยังไม่เห็นเขาไปพูด เพื่อนเลย เพื่อนเลยหมู่เดียวกัน ข้อมกันเกี่ยวกัน แม่นแม่นแม่นเพื่อนเลย
ผู้หญิงเนี่ยแหละถ่ายหลายกว่าคนละพัน
ฮะ เขาต้องยืนทางเดียวกันเลย จะว่ามันจะยืนสวนบักโจกกันเลย เอาเลย สวนบักโจกกันดิ มันซับหัวกันดิ เอา โจกหนักไหลก็บ่ขึ้นเลย ไปแล้วบ่ ไปแล้ว เขาเอาไปกินแล้ว เอาแล้ว เหลือแล้ว เอาดิ ซุมนี่
สังคมเนี่ย
เขาเจ๊กซื้อไปซื้อที่มาแล้วมันลบสิบซ้ำ มันตูดมือเขาเป็นลบหลาย ตอนที่เขาสิไปเบิ่งซื้อ
หัวหน้า อีกถังหนึ่งเลยจ้ะ
ที่พวกมือเขาจะลบไปได้ซื้อเขาน่ะ
ท่อระบายน้ำออกเห็นไหม ฮะ ต้องมีท่อคูเด้
บ่ได้คู ท่อไปข้างบน ระดับเพิ่มนี่ละ
แต่ว่ามันบ่ได้ขุดเลิกปานนั้นดอกวะ
เออ ท่อซีเมนต์
โอ้ ช่างพงเจ้าปิดกล้องข่อยได้ว่ามัน 100 กว่าชั่วโมงแล้วบ่นะ
เดี๋ยวนะบัดนี้
ครับ เห็นผมบ่ นั่นๆๆ กล้องตัวนี้แหละ โอเค
มันบ่มีหยังเลยเด้
ฮะ
มันบ่มีหยังเลย
เฉยๆ อยู่บ่ มันดับเลย
ดับเลย
โอ้ แสดงว่าผมบ่ได้ถ่ายครับ
เจ้าบ่ได้ถ่าย โอ้ย เจ้าบ่ได้กดถ่าย นี่ว่าปิดคลิปอยู่
คุณตาเว้าเข้าข้างเจ้าของมาตลอด
เออ
ไม่มีเลย
บ่มีถ่ายเลย
ถ่ายแล้วแน่ ถ่ายแล้วแน่
เฮ็ดให้แน่ เฮ็ดให้แน่
มา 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 มา
ฮะ ไม่มีรหัส
มา
โอ้
ไม่มีรหัส มันเข้าได้อยู่
654321
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้
โอ้ย เจ้าเว้าเข้าข้างเจ้าของ
บ่ เว้ามาตั้งโดน น้องไอ้ บ่ได้คลิปจ้อย
ไอ้ กัปตันเรียก
โอ้ย โอ้ย เริ่มต้นใหม่แล้ว โอ้ย ไม่ก็บ่คืออีกนี่
บ่คือเก่าดิ
โอ้ มืดตึ๊บเลย บ่มีหยัง ศูนย์ โอ้โห โจ้เอ้ย
ยังอยู่โดนอยู่ รวมกับท่านผม
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวไปยืนถ่ายตรงนี้นะ
ผมสิมานัดผมผู้เดียวเราเอาโจรเอาผู้เดียวเลย
โอ้ย บ่ทันเทพื้นอยู่
โอ้ย ตายบ่ ลงมา เจ้าต้องให้สัญญาณข่อยได้ หมวกข่อยบังตาข่อยบ่ได้
ไปนู่น ไปนู่น ไป
นี่ต้องเจื้อนี่เนาะ
เอา
ว่าเหยียบมีเลือดเนาะ
ตัวนี้ต้องเจยได้นี่
หัวตกลงมามันเป็นก้อนหินโมเมนต์ที่กินโคโลโคโล
เอาเลยครับ
ใช้เสียมดิไม่ได้เอาเสียมมาเพราะ
ข้าวแล้ว
อันไหน
เออนั่นแหละ
ไปสมองเบียนรอยอ้อยอม ขึ้นมันโย
เอาเสียม
เอ้า
มอบไปก่อน
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสร้างภาพนะครับผม
อีกแล้วคลิป
คลิปสร้างภาพอีกแล้ว
ขูดออกก่อนได้พี่ส้มใจไหมน่ะ
อาจาร ย์สร้างในสิ่งที่ดี
ถ้าเสียมขูดออก
สร้างไปเถอะ
ตัวนี้ต้องเจย
โอ้ยเจ้าเอ้ย
เลยหนู เติมคิวเฮ้ย
เป็น
เออเปล่งมาเลยหนูรอเตอ
เดินนั่งแบบ
เออมานรวยหนุน
นางแบบ
ฟรี
ว่า
เออสนอมเตอสนอมเฮ้ยมือเคยคิวไปเชงเลย เออแต่เองจะเธอพังเลย
เหลือเท่าไหร่ก็เอา
มาช่วยนะ
เพิ่งจะเริ่มหนึ่งเด้อ ทันต่อไปอีก
เราคงนั่นแหละเขาจะลืมถึง120นั่นแหละ เขาหาชื่อเราไม่เห็นแล้วมันลบแล้ว
โอ้ยฮอด
นะ
80ไปก็ฮอดเถอะ
80เหลืออยู่15 ปีกันนี่คอย
เอาเป้าเฮ็ด
ว่าโคตรตัวมันแล้วมันบ่
เป้าเฮ็ดประโยชน์ให้สังคมนะ
เย็นใจเย็นค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เอาอันนี้ผมไปปั้นสร้าง
เดี๋ยวพี่โบว่าว
สวัสดีครับ
เอาหน่ะบอก เอาปูนผสมมือบอก
เออผมมือออก
อ่ะ
ปูนสองศอกพอแล้ว
เออ
เท่มากเลย
หนึ่งสองสาม
เที่ยวกัน
เริ่มทุกวันนั้นเดี๋ยวขี้มันจะไม่พอใจ
จะไม่สวย
ขี่มันขี่มันเอี่ยวทาง
เอียงไปข้างซ้ายข้างขวาได้ขี่มันก็เอ้ยมันคืออยู่ลุมกูอยู่เทิงวะ
เออ
ต้องไปเสมอภาพมันบ่
เดี๋ยวมันเตรียมพร้อมกันนะ ง่ายดิเขาเทลินปุ๊บ เดี๋ยวเขาแต่งจับเจือเขาก็เอาถังลงมาตั้งเบิ่ง
เนี่ย
แล้วก็ยกขึ้นไหม
ได้เลยก็ตั้ง
บ่หนักปานใดหรอวะ
บ่หนักดอก
วิศวกะ
เพราะว่า
เราต้องลองไหน
เราต้องลอง
ถ้าไม่ลองเทปูนแล้วไม่ได้ทบปูนทิ่มผู้ใด
แม่
ได้แล้วนี่มันเป็นแบบนี้แล้ว
บ่เกิดเขาเทปุ๊บ ถังลงมาตั้งมันบ่พอดีมันสิเซาะดินใหม่นะ
ตั้งแล้ว
เถียงกันอีกบาดนี่นะ
ฮะเถียง
กูบอกแล้ว กูบ่เฮ็ดตามกูเว้า
แม่น
เถียงกันอีก อีบ่สบายใจอีกบาดนี้
ต้องออกดอก เสียเวลา
ย่านเป็นแนวนั้นแหละ
ต้องออกเสียเวลา มันหนักบ่
หามขึ้น เอาลงแล้วหามขึ้นหนักอะไร ตอนเอาลงนี่
ลงมาไหลลึกๆ ดูสิ
ลำบากวันนี้มันจะสบายในวันข้างหน้า
เบิ่งตู้เขาเอาเคนมายก หนักบ่หนัก
โอ้ย เขาให้
มีเสือพาไป มีจานยาว
เอาหนึ่ง
โอ้ย
ยกพาเขาเคนยกพาไปนั่นยกบ่ได้
จะไปขึ้นปานนั้นนะ แต่เสาไฟฟ้าก็ยังแบกมาแล้วเมื่อกี้
โจ้ แล้วก็มี
มาผู้เดียว
โกโก้ไลท์นะคะ
เขายืนแนมเขา เขาแบบ ปีนต้องเสาไฟฟ้าก็ยังพอ
มาได้จังได๋
มาเลย
มาเลย
ถามเสาไฟฟ้าที่ไฟฟ้ายก
เอาเฮ็ดแต่มันบ่ได้หามเลยเนาะ เอาเฮ็ดแต่แล้วเอาเชือกพ่วงแล้วหาม
แม่น
อันนี้ลุ่มเลย
ลุ่มเลย เอาขึ้นบ่าพอ
บ่ามัน
เออ บ่าผู้สูงแล้วเสียเปรียบ
ผู้ต่ำผัดดึง ผู้ต่ำผัดดึงลงมาใส่บ่าเจ้าของ
เออ ผู้สูงเลย
ยามขึ้นเนินน่ะ ผู้สูงยกขึ้นเบิด
แล้ว
คนต่ำมันลอยอยู่
ลอยอยู่ ลอย
ข่อยไปยกของแล้วเขาค่อยเสียเปรียบหมู่แฮงเลย หมู่ผู้มันเฮ็ดจอกมันก็จ้องลงนะ ข่อยตีตาย
จองมาใส่บ่าเจ้าของ
แม่น
คนลอยก็ลอยนะ โอ้ย คนละลายคือนักแท้บ่
แม่น
เป็นได้ได
แต่งเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เยียเลยบ่
แต่งสวยๆ เอาขึ้นเบิดก่อน เอาขึ้นเบิดก่อน
ขึ้นเบิดก่อน
แต่งงาม
รอ รอ
นู่
เสียงสั่นเลยวะ
ใหญ่กว่าแม่บ้านของ
ตามใจตับไปเถอะ เอาเด้อ ตั้งโค้งไว้ไป
ได้พอ
ไปนั่งหันใจนะก่อน
มีน้ำออกมาจากบ่อแล้ว
คนละไม้คนละมือ
ไอ้โจ้เอาแห้งแข็งกระดออยู่ นี่ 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 เดี๋ยวค่อยขึ้นไปก่อน ค่อยไปเอาแห้งก่อน โอ้เอาอยู่ที่นี่ก่อนเนาะ เอาสั่งภาพก่อนสั่งภาพต่อก่อน โอ้ยเปิดไผ่บ้างสั่งพงบ่ ถ้าสั่งภาพ
เส้นแล้วมาตัวนี้เด้อ
เริ่มนี่เด้อ
มาใหม่กำลังแห้ง นี่แหละเอาไว้คนขี่ไทยได้หมดตัว
ช่อง ครูใหญ่ยาวนะฮะสวัสดีนะครับผม ช่องหมวดปืนเด้อ ช่องเสือขาป้าย และช่องอะไร แว่นเลย ตอนนี้มี FC มาหาคุณลุง
จากนี้ ยันขาดหัว ยก
เอาเสือเป็นผู้รับ
เอาไว้ฮะแหละ เอาที่ขวดถมอยู่ นี่เอายุดล้อนี่ก็ได้
เพิ่นจะอยู่แถวนี้แหละครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้า ไปลงมาแถวนี้แหละครับ
จอบน้อยส่งพลังดีเนาะ มันไม่หนักมือใช่ไหม
โดยเฉพาะไปนั่น ไปขุดแร่
อ๋อ
นี่ หมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยหมาเนี่ยนี่หมาอยู่ข้างหลังเจ้านี่
โอ้และแล้วเสือพาไปก็มาถึงแล้วนะคะ เขาบอกว่าอยากให้ยายสมนลงหลุม ยายสมน
โอ้นั่นให้ลงซื้อๆบ่ให้ลงตอนนั้น
ยายสมนบอกว่ายังไม่ถึงอายุไขนะ FC
ให้ลงมาเดินเล่นเฉย
ยายสมนทำไมยายสมนเป็นคนคิดมากขนาดนี้
ให้ลงไปถ่าย TikTok
เดี๋ยวเขาให้เพื่อนผม
TikTok เฉย
ให้ลงหลุมไปช่วย
อ่า
ยายสมอนบอกยังไม่ถึง
เพื่อนจะลงแทนก็ได้หรอกเพื่อนเอ้ย ขอให้เจ้าอยู่ข้างบนนี่แหละ ค่อยจะลงข้างล่างหรอก
พี่น้อง
กินปูนร้อนท้อง
นั่น
อันนี้ก็พ่อ อิหยังก่อน
เพราะว่า ร้อนท้องเหรอ ยายสมอนลงหลุม เพิ่นบอกว่าเพิ่นอันนั้นแล้ว เขาสิเอาเพิ่นแล้ว
ยังไม่หมดอายุขัย
ถึงเวลาที่จะลง
เสือโยนมาทางนี้ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปโน้น โยนมันคุณลุง โยนมันนี้
บ่อยากลงไปไหนเขาก็เอาลงเชียวเอ้ย
โยนมาทางนี้ โยนได้ไหม ได้ เออ นั่นแหละเจ้ายาว
บ่รอดจะพ้นหรอก
โอ้ย อันนี้ให้ผู้อื่นลงก่อนนะ
มันหนักตูด
แล้วก็ให้เตาปูน
ผสมปูนช่างมีป่ะ ของเราอ่ะ สีเขียวของเราอ่ะ
นี่มี
โอ้ อยู่ที่
ทางชายชัย
ทางชายสีเขียวอ่ะ
โอ้ หมูปันตระเบิดสอง
หมูตันตะบือ หมูแปลว่าใหญ่แน่นอน
แล้วก็มีแล้วนี่ใกล้ๆ
เดี๋ยว โทม โทม
เอ๊ะ สงสารอ่ะ เสื้อพร้อม
โทม
เมื่อเสื้อ
ทวน แปลว่าแขนเนาะ
แม่นบ่เสือ
อาจารย์ทน อาจารย์ยาว นี่ขแมรของเด้อนี่ นี่ อันนี้ก็ขแมร อันนี้ก็ขแมร สะใภ้ขแมร อ๋อ เยขแมรมันสบายเด้ เยขมอน
ขโมย
เออ ขโมยนะ คือว่าแบบนี้ พูดไม่มอย
มีทุกวันอันนี้เนาะ มาอยู่เจ๋ง
ละออแล้วบาดนี้
ลื่น ลื่น
ออแล้ว ออแล้ว
ต้องคงฝากขูดตูดปุกกี้ มันหนัก มันหนักตูดมัน
โอ้ย เจ้า
ตัดน้ำเนี่ย มันหนัก
หัว
หนักก้นมัน หนักก้น
เอาไปแล้วไม่เกิน 5 ปุกกี้
อ่ะ ไม่แย่งแล้ว
ไม่แย่งแล้วบ่
ช่างพงเอาคนเดียวเลย
หนึ่ง สอง สาม
ของแค่นี้ผมไม่แย่งคุณหรอก
บ่สามภาพแล้วแม่นบ่เที่ยว
บ่ สามภาพมาโดนแล้ว
เต็มแล้วเนาะ
อุตส่าห์เว้าเข้าข้างเจ้าของบ่ได้ทายจักเม็ด โอ้ย กูเหลือใจเลย
สาตั้งใจ
ตั้งกล้องอย่างดี กูได้จักนาทีเลย
คือว่าเป็นเสี่ยว เป็นเสี่ยวกันบ่เดี๋ยวนี้ อายุส่ำกันบ่
65 เท่ากัน
โอ้
ฮะ กับยายสมอนนี่น่ะ
เขาเป็นเสี่ยวกัน
ยายสมอนบ่
เมื่อเช้า ใช่ ใช่ เขาทำ
อันซุมนี่
ตกลงสัญญาเป็นเสี่ยวกันแล้ว
อ๋อ เหลือยายสมอนนี่ 66
ซุ่มเหลือตาย
อ๋อ เท่ากัน
เขาไปตรวจ
โอ้ ดีใจด้วย ได้
เขาเขาน่ะ เขาตรวจไปตรวจมาเลยชื่อได้ลบทำหา
ยายสมอนภาษาจีนกลางเรียกว่า 他是的朋友 好的朋友 เขาเป็นเพื่อนที่ดีของฉัน 他是好的朋友
ไปแล้ว
เต้นเขาจะถ่ายคลิป บริษัทจะขอมาที่บางที ลืมสื่อสาร
บอก เอา 他说中文，会说中文。โอ้ 真的吗？
จักภาษาจีน
不知道，不知道，哦，我不知道他说中文很
สร้างภาพพอแล้ว8 นาทีนี่
ระวังด้วยปากกาละ
เจ้าได้อีกคลิปหนึ่งเต็มๆเลย
ไม่พอดีตอนนั้นทำบ้านอยู่
ลืมไป
ทำบ้านต้องไปดูแลที่บ้าน
มันคือไงแท้ว่ามันใกล้สิตายแล้วบ่
มันจะทิ้งมาก็ไม่
เดี๋ยวเอ้ยกันเขาตายก็เอาศพฮอดบ้านฮอดซองเด้อ
โอ้ย
ไงครับตัว โอเค
แห้งกักเลย
อย่าลืมจำจูเด้อเอาอันเดียวก็พอเฮ็ดบุญเฮานะ
โอ้ย
ของหวานน่ะขอละซองเด้อ
ไอ้
เพื่อนผม
ทำไมถ่ายคลิปไม่คุยเลยอ่ะ
โอ้โห น่าแย่งมากเลยยายสมอน
โอ้ ถ่ายคลิปเหมือนจนคืมอีกแล้ว
มันหลายมันหลายโพดกว่าได้20 กว่านาทีคุณทางโค้งเอ้ยบาด
มาดึงขึ้นหน่อย
เอ้ยไปก็อยู่นี่เฮ้ย
มาต่อยมา
ไปก็อยู่นี่
โอ้ต้องมีแบบนี้นะบอก
อันนี้อะไร
ได้แล้วนี่
ต้องมีแบบนี้นะบอกคอยขึ้นยางขึ้นมาเองอยู่ได้
ได้เลยบ่
ฮะฮะ
ดึงลงนู่น
โอ้เสียดายเนี่ยคนที่ลงใหม่บ่หือ
แล้วย้อนเฮาบ่
เราได้ก็สิดีไป
แล้วย้อนเฮาได้เนี่ย
แจ๋วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะมาโอ้โห
เอาอีกกี่คน
เยอะมากเลย
อันหนึ่ง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้โหอึดโอ้โหหนักมากหนักดินเหนียวมากเลยหนักปุ้งกีนะไม่ได้หนักดินนะคะ หนักปุ้งกีเหมือน2 กิโลเลยปุ้งกีใช่ค่ะ ถ้าเคาะนี่ไม่ได้ต้องใช้อะไรขูด
เอาไปฉีดน้ำเลย
ฉีดน้ำบอก มันต้องเคาะก่อนไหมมาต่อย
ขนาดเชส
ไม่ลงนี้ลงน้ำแล้วก็เอาแปรงไง
เอาแบบนั้นแหละ ไม่งั้นป้าแอนก็โดดลงไปพร้อมกับ
เฮ้ยทำไมมาต่อยกับน้องไอ้อ่ะสูงเท่ากันเลยนะ เท่ากันเลย
เอามาฝากเลยเด้อค่ะ เอาไปรับส้มขานี่ว่าเออมาคนนี้โอ้ตกใจตกใจเห็นใจยาวเห็นใจยาวแล้วตกใจเบรกรถจน
สุดท้ายแล้ว
FC สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
เออ
ขอโทษนะครับเพราะว่า
โอ้โหดูให้ FC มันจะไม่หนักได้ยังไง
โอเคนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณ FC ด้วยค่ะนะคะที่รับชมคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาบ่กันแม่กึ่งลงให้แม่บ้านนี่
เอ๊ะกล้องเสืออยู่ไหนเนี่ย เริ่มเบลอแล้วนะถ่ายไปถ่ายมา
เอานี่กล้อง
ไหนกล้องเสือครับอยู่นี่เหรอ ลืมถ้าไม่ทำก็นอนเย็น
วันนี้ก็เลยท
ทำ
ำงานแรกนะ
ครับ
งานแรกของ
ก็เต็มใจแล้วก็ดีใจที่ได้ทำร่วมนี่คือการทำบุญนะครับ
ยังไม่ได้เลยเป็นไง
อันยิ่งใหญ่เลย
เป็นไง
เอายังมาแล้ว
ยังไม่ได้เลยผสมปูนอีกแล้ว
เออได้ผสมเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ผสม
เอาขึ้นรถไอ้โปรเจคเตอร์ไปมือแรกอยู่ คันสมเดี๋ยวนี้กับโปรเจคเตอร์แล้วไปส่ง
เฮ็ดมือเบา
เอา FC มาเต็มคันเลย
ๆเดี๋ยว8 นาทีแล้วก็ว่ามาโจ๊กออก
เนี่ยเขาไหม
ผู้อื่นเขา
ลบ
ก็เลยทายตึมตึมเอาแล้วพวกนั้นได้ลงบ่อยคลิปไปเลยนะจะมาจิตรถนะต้นศัพท์เลยนะ
บ้าซ่าอีกแล้ว บ่มียังแรงไปลง บ่ตื่นเต้นไหลฮอนมือน่ะเด้ดิจะเบิ่งด้วยน่ะมันฮอนมือ
แม่นนั่นล่ะ
ข่าวดี
ข่าวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เมื่อกี้นะเห็นป่ะเมื่อกี้เพิ่นน่ะเบิ่งน่ะเลยอยู่54 56คน
เรามีข่าวดี
ที่พ่อก็มาดันผม
ผู้ใหญ่ยาว
ข่าวดี
ผู้ใหญ่ยาวมีข่าวดี
ข่าวดีอะไรครับผม
เจ้าทำใจดีๆเด้อ
อย่าชอบได้พ่อ
อย่าซัก
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแอดนายอย่าพึ่งแอดนายแป๊บนึงยังไม่ได้
กล้องครูอยู่ไหน
แป๊บนึง
ข่าวดีทั้งที
เดี๋ยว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 
คือมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เจ้าของ
มาเล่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 าสู่กันฟังก่อน